เคยสงสัยไหมคะว่าเรามาจากไหน มนุษย์ทำไมถึงฉลาดกว่าใครในโลก ประมาณ 300,000 ปีก่อน บนผืนแผ่นดินแอฟริกา โฮโมเซเปียนปรากฏตัวขึ้น พวกเขาคือบรรพบุรุษของเราโดยตรง คำว่าโฮโมเซเปียนในภาษาละตินแปลว่า มนุษย์ผู้มีปัญญา สิ่งที่ทำให้พวกเขาพิเศษไม่ใช่แค่การเดินสองขาหรือใช้มือจับสิ่งของ แต่นั่นก็คือสมอง ความสามารถในการคิดเชิงนามธรรม จินตนาการ เรื่องเล่า ศาสนา ศิลปะ ล้วนเริ่มจากพวกเขา โฮโมเซเปียนเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ล่าสัตว์เป็นกลุ่ม พัฒนาเสียงพูด สื่อสารซับซ้อนได้ จนกระทั่ง พวกเขาเดินทางออกจากแอฟริกา ข้ามทะเลทราย ภูเขา และมหาสมุทรไปตั้งถิ่นฐานทั่วโลก และในเวลาไม่กี่หมื่นปี พวกเขาก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงสายพันธุ์เดียวที่รอดอยู่ ในขณะที่โฮโมสายพันธุ์อื่น เช่น นีแอนเดอร์ทัลค่อยๆสูญพันธุ์ไป ทุกคนที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะผิวสีไหน พูดภาษาอะไร พวกเราคือลูกหลานของโฮโมเซเปียนทั้งสิ้น และเรื่องนี้เตือนใจเราว่ามนุษย์ทุกคนคล้ายกันมากกว่าที่คิด เราไม่ได้แค่อยู่รอด แต่ยังเปลี่ยนโลกทั้งใบ จากถ้ำเล็กๆในแอฟริกา สู่โลกดิจิทัลในมือคุณตอนนี้ ทั้งหมดนี้คือพลังผู้มีปัญญาโฮโมเซเปียนส์